เอาข้าวดีผสมข้าวไปเยอะๆ ตักมาให้ป้าเยอะๆเลย คนกินเขาไม่รู้หรอก
เอาป้าทำแบบนี้ไม่เอาเปรียบเขาหน่อยเหรอป้า
โอ้ยป้าทำมาตั้งนานแล้ว
ได้แล้วครับ
เออ ดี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 มาก อืม
ป้าทำไมทำแบบนี้วะ ไม่น่าเอาเปรียบคนอื่นอย่างนี้เลยนะป้า
นี่ป้าคนนี้แหละ
ที่แกชอบซื้อของใกล้หมดอายุอะ
คนนี้เหรอ เอ้าจริงดิ
ก็มันถูกไงวันนั้นเห็นแกไปซื้อเศษเนื้อ เศษผักที่เขาคัดทิ้งแล้วอ่ะ
อืม
อืม
อืม กูว่าแม่งทะแม่งทะแม่งแล้วว่ะ
ผักเสียเสียๆแมงกินเอาไหมเนี่ย
ไม่เอาค่ะ
แล้วขายเท่าไหร่อ่ะ
แบบดีๆยี่สิบแบบเสียๆห้าบาท
ขายไหมล่ะ
ขายค่ะ
ดีๆ เอาแบบนี้แหละ ฉันเอาหมดเลย
ค่ะ
เนื้อราคาเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับผม
ร้อยเดียวไม่ได้เหรอ เอาพวกมันเศษๆอ่ะ กระดูกอ่ะ เท่าไหร่ เอาที่มันติดเนื้อด้วย เศษๆอ่ะ ไม่อยากใช้ของแพงป้าไม่ชอบ เอามาเยอะๆเลย
เอ๊ะตาล
อืม
ยายนั่นเขามาซื้อเนื้ออะไรของเขาเนี่ยฮะเศษเนื้ออย่างนั้นเขาเอาไปทำอะไรอะตาล
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขามาซื้ออย่างนี้ทุกวันเลย
ฮะ เอ้าเหรอเอ้ยพี่ก็สงสัยอะพี่ก็เห็นนะแต่ว่าพี่ก็ไม่แน่ใจอ่ะอ๋อเหรอหรือว่าเขาเอาไปให้นั่นหรือเปล่าพวกหมาพวกแมวหรือเปล่า
อืม จ้ะ
งามทั้งนั้นไม่ต้องไปซื้อยากสวยๆทั้งนั้นกินได้หมด เดี๋ยวเอาข้างทางนี่แหละไม่ต้องลงทุน ประหยัดต้นทุน
นี่มันป้าร้านข้าวนี่หว่ามาเก็บผักอย่างเงี้ยเหรอเก็บผักข้างทาง เอาไปให้คนกินนี่นะ ไม่รู้ว่าโดน ขี้หมาขี้แมว ขี้ใส่หรือเปล่าทำไมทำแบบนี้วะ
ไม่ต้องไปเสียตังค์ซื้อยาก
ยายมาเก็บผักเหรอ เอาไปเลยนะ หนูรดน้ำให้ทุกวันนั่นแหละ เอาไปได้เลยยาย
อันนั้นก็ผักกระเฉดเก็บเอาแถวนี้แหละ ไม่ต้องไปซื้อโอ้ยอันนี้ก็ผักตำลึง ผักชะอมมีหมดเลย อืมสวยสวยอืมงามๆทั้งนั้นเลย จะไปซื้อให้มันเปลืองตังค์ทำไม เก็บเอาตามข้างทางนี้แหละ ลดต้นทุนด้วย
เอาป้าเลยครับ เอาเลยครับป้า
เอาข้าวดีผสมข้าวไปเยอะๆ ตักมาให้ป้าเยอะๆเลย คนกินเขาไม่รู้หรอก
เอาป้าทำแบบนี้ไม่เอาเปรียบเขาหน่อยเหรอป้า
โอ้ยป้าทำมาตั้งนานแล้ว
ได้แล้วครับ
เออ ดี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 มาก อืม
ป้าทำไมทำแบบนี้วะ ไม่น่าเอาเปรียบคนอื่นอย่างนี้เลยนะป้า
แกน่าจะทำอย่างนี้ทุกวันนะ แต่ยกเว้นเสาร์อาทิตย์อะ
ยกเว้นเสาร์อาทิตย์ด้วยอืมทำไมต้องยกเว้นเสาร์อาทิตย์วะ
เสาร์อาทิตย์แกน่าจะเข้าวัดอะ
อืม กูว่านะ แกต้องเป็นคนมือถือสากปากถือศีลน่ะ แบบว่าไปสำนึกผิดที่วัดเสาร์อาทิตย์นะเว้ย
อืม อืม
เออ สักวันอ่ะ กูว่าเราจะต้องไปแอบดูป้าที่ร้านสักวันแล้วล่ะ
เดี๋ยวกูพาไปเปิดโปงมัน
เออ กูว่าแจ่มวะโอเค อืมนั่นไงนั่นไง คนอย่างเยอะเลย ขนาดนี้แม่ง คนมันตีนกินเต็มร้ เลยเนี่ย
โอ้เราเข้าไปดู
อืมเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน
ป้าคิดตังค์หน่อยครับ
เท่าไหร่เอ่ยกินไม่หมดทำไมไม่บอก จะได้ตักให้น้อยๆรู้ไหมว่าของมันแพง
พอดีปวดฟันก็ไม่ได้จริงๆขอโทษป้า
วันหน้าอย่าให้เห็นว่ากินเหลืออีกนะเข้าใจไหม
โอเคป้าขอโทษฮะ ป้า ขอข้าวกินหน่อย
มึงอีกแล้วเหรอ เกะกะหน้าร้าน ไปไปไปนั่งที่ของมึงเลย
ป้าป้าคิดตังค์ครับ
ดูป้ายซะหัวละสิบบาท เด็กใหม่แล้วสิเราเพิ่งมากินครั้งแรกเหรอ อร่อยไหม
อร่อยครับป้าอร่อยอร่อยครับ สิบบาทเนาะป้า ป้าขายแค่นี้ป้าได้อะไร
ป้าไม่มีครอบครัว ไม่รู้ว่าจะหามาทำไมมากมายเงินทองน่ะ ป้าลดค่าใช้จ่ายของพวกที่พ่อแม่ส่งมาเรียนน่ะ
อ๋ออ๋อ
ป้าไม่หวังอะไรหรอก ขอแค่พวกแกกินข้าวของป้าให้กินอิ่ม ให้มีแรงทำงาน มีแรงเรียน มีแรงสู้ชีวิตต่อไป คนที่บ้านรอพวกแกอยู่ กลับไปสานฝันให้พวกเขานะ คนเราถ้าหวังแต่จะรวย มันไม่มีที่สิ้นสุดหรอก ถ้าเราจะมีความสุข เราทำอะไรก็ได้ เราก็จะมีความสุข เรามีความสุข คนอื่นเขาก็มีความสุข ไปไปกลับไปตั้งใจเรียนนะลูก
ครับ ครับ ได้ครับป้าขอบคุณครับ
อ๋อไม่ใช่แกไปทำร้านข้าวแกง หัวละสิบบาท
อ๋อเหรอ
คนราคาถูกแบบซื้อง่ายๆอ่ะพี่เอ
อ๋อเหรอเอาเอาเขามีเศษเนื้ออย่างนี้ด้วยเหรอตาล
มีมีมีแต่แกมาซื้อทุกวันเลยนะ
มีเหรอ เอ้าเหรอ แล้วตาลขายแพงไหม
อืม ก็ไม่แพงอ่ะพี่เอ ปกติตันก็ขายให้แกร้อยห้าสิบนะ แต่ทีนี้เห็นแกมาขอร้อยหนึ่งตันก็ให้แกร้อยหนึ่ง
เออ เออแล้วก็ขายขายไปโลดตาลก็ถือว่าช่วยๆกันแล้วกันนะแกเอาไปทำบุญน่ะใช่ไหม
ใช่ใช่ อืม
ผักข้างทาง เอาไปให้คนกินเนี่ยนะ ไม่รู้ว่าโดน ขี้หมาขี้แมว ขี้ใส่หรือเปล่า
ป้าทำไมทำแบบนี้วะไม่น่าเอาเปรียบคนอื่นอย่างนี้เลยนะป้า
เออ แกก็เป็นคนดีเนาะ ขอให้แกได้บุญเยอะๆก็แล้วกัน